คลิปนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บดอกชมจันทร์เด้อจ้า ปลูกไว้เฮ็ดค้างไว้ นี่ล่ะ ใกล้ๆ กับค้างเสาวรสจ้า เก็บไปลวกกินกับแจ่ว ถ้าเก็บได้หลายก็เอาไปผัดก็ได้จ้า ผัดน้ำมันหอยแซ่บคือกัน มันอันบานเบิดแล้ว บ่ได้มาเก็บ เนี่ยจ้ะ ดอกชมจันทร์ บัดนี้ ค้างนี่ก็อยู่ใกล้ๆ มิ่มเด้พี่น้อง ฮางมิ่มก็เฮ็ดอยู่กับค้างเสาวรส ใกล้ๆ กับไอ้ค้างดอกชมจันทร์เฮานี่ ยังย้านมิ่มตอดบัดเนี่ย เนี่ย <laughs> ฮางมิ่มก็อยู่นี่ อันนี้ นี่ที่เห็นตรงนี้ก็เป็นค้างดอกชมจันทร์นะจ๊ะ เท้าเคี้ยปนกันไปเบิดจ้ะ มันก็ขึ้นแทรกๆ กันอยู่นี่ล่ะ นี่ดอกหนึ่ง เนี่ยจ้ะ เอาไปผัดก็แซ่บเด้อจ้ะ บินเต็มอยู่เผิ้งก็ได้ โอ้ ตอนปลูกก็เฮ็ดค้างสูงโพดเนาะพี่น้อง เจ้าของอีเก็บบ่ถึงบัดเนี่ย อยู่สูงหลายก็ได้ โอ้ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ ดอกตุ่มๆ จ้ะ หม่องนี้ต้องเก็บอย่างระมัดระวัง เพราะว่าอยู่ใกล้ฮางมิ่มคัก ห่ามันบินมาตอดเนาะ โอ้ สร้างความลำบากให้กับฉันสั่น ดอกชมจันทร์นี่ก็สิออกดอกเรื่อยๆ เด้อจ้า นี่ อันนี้ดอกน้อยเขา ดอกตูม ออกเรื่อยๆ ถ้าเฮาอันบ่มาเก็บเขาก็สิบาน บานแล้วก็เหี่ยวไปจ้ะ นี่ดอกส่ำนี้นี่กำลังดี มันจะมีรสชาติหวานเด้อจ้ะ หวานๆ แบบแซ่บนั่นล่ะ เอาไปลวกกินกับแจ่วกับผัดก็ได้ ที่ลองก็เคยเฮ็ดสองเมนูนี่แหละจ้ะ มีไอ้ลวกกินกับแจ่วกับยามมื้อใดเฮาเก็บได้หลายก็ผัดอยู่จ้ะ ผู้ใดอยากกินกะปลูกไว้กินเองได้จ้าปลูกง่าย พอเมล็ดกะ งอกง่ายอยู่จ้ะ ปลูกได้โดนเติบแล้วเด้ยังบ่ทันได้ตายอยู่ ยังออกดอกไปเรื่อยๆอยู่จ้ะ นี่ ซุ้มดอกเหี่ยวนี่กะ ว่าสิบ่เอาดอกเอาแต่ดอกตูมจ้ะ นี่นะนี่ เก็บ เดี๋ยวไปเก็บด้านหลังอีก ฝั่งทางนี้ก็สิเป็น ติดกับป่าอ้อยเด้อนะจ้ะป่าอ้อยของแม่ แล้วก็สิมีต้น อะหยังก็ล่ะฮึ หมักทั่วแฮที่บ้านเฮา ต้นหมักทั่วแฮที่เฮาเคยปลูกไว้แล้วนี่ เม็ดมันหล่นลงมันก็ขึ้นอีกจ้ะก็ปล่อยมันขึ้นเอาไว้กินกับแก้วกินกับเมี่ยงจ้ะ พุ่นละ ช่วงปลายปีนะสิเป็นหน่วย แล้วก็มุดมา <laughs> เก็บฝั่งนี้อีก ที่จริงดอกมันกระดกอยู่แต่ว่า บ่ค่อยได้มาเก็บจ้ะ มันมีอันหางมิ่มมาอยู่อันเฮ็ดหางอยู่นี่ก็เลย บ่ค่อยกล้ามาเก็บปานใดแต่มัน ก็บ่ตอดดอก แค่เฮาบ่ไปอัน ถืกหางมันเนาะเบิ่งทรงเนาะ เฮาบ่ไปตำหางมันมันก็บ่ตอดเฮา โอ้ยอยู่นี่ดอกหนึ่ง นี่แหละจ้ะอยากกินหยังก็ปลูกไว้จ้ะเฮาก็ได้กินอาหารแบบว่า ปลอดสารพิษเนาะเพราะเฮาบ่ได้ฉีดยาบ่ได้อะหยัง นี่จ้ะข้างกะ เป็นไม้ไผ่เด้อจ้ะเอาไม้ไผ่มา สักสองข้าง ประกบกันด้านบนเป็นสามเหลี่ยมนะจ้ะ แล้วก็เอาไม้มายึดมาอย่างซื่อๆ เฮ็ดแบบง่ายๆแบบบ้านเฮานี่ล่ะ คิดว่าที่มิ่มมาเฮ็ดหางอยู่นี่ซุ้มผึ้งซุ้มมิ่มมาเฮ็ดหางนี่มันก็มาหากินดอกไม้นี่ล่ะเบิ่งทรงพี่น้อง ดอกก็สิมีกลิ่นหอมเด้อจ้ะยามมื้อแลงน่ะสิถูกกลิ่นหอม ดอกที่บานแล้วนะจ้ะจะมีกลิ่นหอม สูงหลายเก็บบ่ถึง คน เก็บเสร็จแล้วนะจ้าได้ซ้ำนี่แหละจ้าเพราะว่าปลูกบ่หลายหลุมนะจ้าปลูกประมาณ 5-6 หลุมจ้า ก็ได้พอไปอันลวกกินกับน้ำพริกจ้า ดอกชมจันทร์จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า พ่อแม่พี่น้องพามาเก็บดอกชมจันทร์จ้า ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้เกษตรบ้านนอกแน่เด้อจ้า สิได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่ติดตามรับชมจ้า